ฮัลโหล ก็กลับสวัสดีครับกับทุกท่านก็พบกับผมนะครับกับ ZM คนเดิม ก็คือ ZMYotin นะครับ งงอะดิทำไมพูด ZM คนเดิมก่อน ก็วันนี้ก็อัพ patch มาใหม่นะครับผมก็ มันไม่ได้อัพมาเป็นเดือนแล้วนะ ก็คือที่ลงคลิปช้า late หน่อยก็เป็นเพราะเหตุนี้นะครับผมเพราะรอ patch ใหม่มันมา ซึ่งก็เป็น patch คริสต์มาสเนี่ยแหละครับ เห็นต้นคริสต์มาสแล้วก็ซานตาคลอสไหมก็นี่นะครับ ก็ปรับใหม่จากน้ำพุ แต่เท้าจีนยังไม่ได้ไปเลยนะ ก็เดี๋ยวคอยว่ากันนะครับผมก็ซานตาคลอสนั้นมีให้แลกอะไรบ้างก็ดูตามนี้นะ ชึบก็จะมีให้แลกเป็นกล่องนะครับผม ซึ่งกล่องละ 450K แล้วก็ถุงเท้าอีก 5 อัน ซึ่งผมตอนแรกอัดไปรอบหนึ่งแล้วแต่มันเด้งก่อนแต่ยังไม่ได้เปิดไปนิดนึง นี่นะครับก็เหลืออีก5กล่อง ก็จะเปิดอีก 5 กล่องที่เหลือนะครับผมก็ไม่ขอซื้อเพิ่มแล้วนะ แต่ขอเป็นซื้อแบบใน cash shop ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ นี่นะครับ ก็พาไปดูกัน หลุดเพราะเข้า cash shop นี่แหละ ก็มีเซตมาใหม่แล้วก็คือเซตซามูไรนี่นะ อ๋อ นี่มันเป็นไข่นี่หว่า ขออภัยครับ แล้วก็มีแบบซานตาคลอสแบบว่าซื้อแบบครบ7เอ้ยครบ6ชิ้นนะครับผม ก็ราคา 270,000 ก็คือ 2,700 บาท ซึ่ง ใช้ส่วนลดในการซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็น่าจะขายแบบว่าเซตอย่างเดียว ซึ่ง เอามาขายดีนะครับ มันเป็น unlimited แต่คือว่าถ้ามันไม่มี status ไอ้ดีๆให้ มันก็ไม่น่าซื้ออยู่แล้วล่ะ ผมว่านะ ส่วนไอโยมทูตนี่ยังอยู่นะ ไม่เอาออกเลยนะครับผม ขายดีสงสัยขายดี ก็เนี่ยครับ ไข่ยมทูต แล้วก็ไข่ ซามูไรคู่กันเลย ก็มีระดับ legend เหมือนกันเลยนะครับ ไข่ก็ได้ตั้งแต่ legend ไปยัน unit มั้ง ไม่รู้ว่าใส่แล้วมีเอฟเฟกต์อะไรหรือยังไงหรือเปล่านะ ก็ไว้ค่อยคิดอีกทีว่าจะเปิดตอนไหนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ทุน เพราะกำไรช่วงนี้น้อย วันนี้เราจะมาเปิดเป็นกล่องคริสต์มาสกันแล้วกัน นี่ ภายในกล่องก็จะ เดี๋ยวมันจะแตกต่างไปครับ นั้นผมดึงไปก่อนแล้ว10กล่องแล้วกัน10กล่อง200ก็โอเคอยู่ พร้อมเจ็บนะครับ2แล้ว3ก็น่าจะครบ10กล่องแล้วนะครับ ไม่ได้ดูตังแคสนะ อาจจะกดเกินหรือว่ากดขาด ก็นับแค่ในใจนะครับแป๊บหนึ่งนี่นะครับ10กล่องพอดี ก็มันจะมีกล่องมีลายมากกว่านะ ส่วนอันนี้ก็กล่องน้อยกว่า เดี๋ยวพามาดูภายในกล่องกันก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ปีกกระดูกอันนี้เดี๋ยวหลายคนสงสัยนะครับผม อันนี้เป็นชิ้นแรกของเซิร์ฟนะ น่าจะมีไม่กี่ชิ้นหรอก ในเซิร์ฟอาจจะมีในอนาคตนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีชิ้นเดียวนะที่ผมนะในเซิร์ฟหาใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนให้ 1,600 แล้วนะครับ ปีก 1,500 แล้ว 1,600 ไปแล้ว ก็หากสนใจก็มาติดต่อได้ที่ V11 นะครับ ผมติดต่อได้กับผมเท่านั้นนะ ระวังคนอื่นแอบอ้างนะครับ ผมว่า ยังไงอะไรประมาณนี้ว่า เดี๋ยวมาหาว่าผมไม่นี่อีก คือเวลาติดต่ออะไรกับผมติดต่อโดยตรงเลยนะครับไม่มีตัวไก่แบบไปติดต่อแบบว่า มาติดต่อตัวนี้แทนนะ ไม่มีนะครับผมโปรดระวังกันด้วยตรงนี้ ก็นั้นก็มาดูกล่องคริสต์มาสก่อนแล้วกัน ก็มาดูภายในกล่องนะ อันนี้ดูกล่อง cash ก่อนแล้วกันนะครับ20 บาทเลยนะ20 บาท ถือว่า แพงกว่าไอ้กล่องนั้นอีกนะ ซึ่งทำให้คนมาเปิดอันนี้มากกว่า โอ้ย เสียงไม่ค่อยมี ก็ได้ regen นะครับ เป็นส่วนหลัง E พิเศษนะครับ E skill เท่านั้น ก็เป็น status สุ่มนะ อันนี้ก็เป็น rare อันนี้น่าจะมี E เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเท่เปล่า ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เท่หรือเปล่า ก็คือ status ก็น่าจะต่างกันตรง rare กับ legend เพราะสุ่ม legend ก็ถ้าสุ่มมันจะได้หลายแบบนะครับ เช่นเป็นปีกแบบสุ่มมันมี4อันนะครับ แต่มันจะได้เยอะกว่า rare ผมมีเปรียบเทียบ rare ไหมวะแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อมีนะครับ มีนี่นะครับ เปรียบเทียบ rare ก็จะได้ประมาณนี้นะครับโซนนี้ อันนี้ก็ legend ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ความแตกต่าง อันนี้ก็ legend แบบไอ้นี่นะครับ แบบ <laughs> เลือดอะมันเน่าอ่ะอันนี้เน่าที่สุดแล้ว ปีกกระดูกก็ไม่ค่อยเน่าครับ mana เยอะ คนชอบก็ คุ้มนะครับ ผมว่ายังไม่เจ๊งนะเพราะมันไม่ใช่เลือด ส่วน อธิบายถึงไหนแล้ววะ อธิบายถึง status แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็น่าสุ่มเหมือนกัน มี3ชิ้นด้วย 3ชิ้นได้ฮิต120เลยนะครับ hit attack ก็คือตีแรงขึ้น มันก็สวยนะ ผมว่ามีสวยๆหลายชิ้นเลยเนี่ย เช่นพวกนี้ถ้าหิมะตก อันนี้อะไรอ่ะ เว้ย อันนี้บวกทั้ง SP อีกนะครับ คนสาย SP อาจจะชอบก็ได้ น่าสนนะครับ อันนี้ก็ เนี่ย unit ผมสนอันนี้มากกว่านะ ถ้ามีคนขายแบบว่า SP ผมว่าเอานะ ผมว่า นี่ของไฮนะครับ ก็มีเยอะนะ มีไม้เท้า มีอะไรเยอะแยะเลย ส่วนอันนี้จะไม่ค่อยเยอะนะครับผม เพราะมันเป็นเรียกว่าอะไรอะของเสียตังค์ในเกมนะครับ เขาบริษัทเขาไม่ค่อยได้กำไร เขาก็ใส่มาไม่ค่อยเยอะ ไม่เดียวนะอ้วน ก็นี่นะครับ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ ตอบคำถาม ไอ้หากบก่อน ก็นี่นะครับ มันประมาณ8ชิ้นนะ แต่ผมว่ามันก็ได้แตกต่างไปได้หูสโนอะไรประมาณนี้ ก็ rare ได้เท่าไหร่ rare ได้3ชิ้น unique ได้2ชิ้น แล้วก็ high ได้2ชิ้นนะครับ แต่ก็มีปืน legend อยู่ ก็คือว่าสำหรับคนที่ต้องการปืนหรือว่าอะไรในนี้ก็อันนี้ดีกว่า เพราะมันถูกกว่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าอัตราต่างกันไหม ก็เดี๋ยวลองเปิดเทียบกัน5อันสำหรับผมนะ อันนี้จะให้เปรียบเทียบกับผมนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ก็ลองมาเปิดอันนี้ก่อนเลย5อัน ไม่รู้เปิดในเท้าได้ป่ะได้นะครับ ก็มาแล้วกับอันแรก เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอโทษที่ลีลา เก็บอันนี้เข้าอัน นี่ใส่ให้ดูนะครับ คริสต์มาส ไม่ต้องใส่ให้มันเข้ากับเทศกาลแล้วกัน ไม่เก็บแล้วกัน ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ช่างแม่งแม่งละ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ ชิ้นแรกขอเป็นปืนเลย มาลุย ฟับ โอ้โห 14 อัน ผมควรดีใจกับท่านไหม มาเลยนะครับ หัวไม่ร้อน แต่หลังร้อนแล้วนะครับ ดูจาก นี่ของแคสจริงใช่ไหมเนี่ย หายไปแล้วนะครับ 40 บาท ปรับ โอ้โห 60 แล้วนะครับ ปุ๊บ อะไรวะเนี่ย เป็นแหวนไฮครับ ไม่รู้ว่าใส่มันเท่ครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะเท่เท่าสายใหม่ผมนะ อีกชิ้นหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ มันเป็นของวะ นี่นะครับ ไม้แคนดี้ เดี๋ยวเปิดใส่ให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ปุ๊บ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ ก็มาเปิดนี้ต่อเลยนะ ปุ๊บ 1 วันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเมื่อกี้ เป็นโซ่ โอ้ย กล่องละ450ไม่รวมถุงเท้านะครับ หูสโนวันหนึ่ง เจ๊งแน่นอนครับ อย่างนี้ เจ๊งแน่นอน เมื่อกี้เหมือน อันนี้ปะ อีได้ไหม อ๋อ อันนี้เป็น ส่วนหลังเหมือน ห่วงยางครับ เหมือนห่วงยาง แป๊บหนึ่ง อันนี้แหวน อยู่หน้าแรกเหรอ ไม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมไม่เห็นมีอ่ะ มันไม่เข้านั่นนะครับ หรือว่าของผมเต็มก็ไม่เต็มไม่ใช่เหรอ นี่นะครับ ซึ่งเอ้ย อีได้นะครับผม โอ้ จะเป็นของวันนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย ก็ของวันนี่ของแคสไหม ของแคสนะครับ มันอยู่ในส่วนแคสนะ โอเค โอ้โห บวกเข้ากันนะครับผม ดูให้ดูดิ สวยนะ ผมว่าสวยนะ สำหรับใครที่แบบซื้อมาใส่แบบ สวยนะครับผม น่ามาใส่เล่นมากเลย ซึ่งเดี๋ยวไปเปิดในเมืองจีนนะอีก5อันเอาเป็น5อันก็ 4-5 กันนะครับ ดวงไม่มีเนี่ยดูนะเดินไปก็มีออร่าตามด้วย ไม่มีใครอยู่นะครับผมอยู่เอง <laughs> ตรงนี้เลยมาลุย5กล่องสุดท้ายไปแล้วโอ้แคนดี้7วัน ถ้าได้อีถาวรอันหนึ่งฉันจะดีใจมากโปรดให้ข้าที โอ้โหเฮ้ยกระดิ่ง ของมันเต็มนะครับก็เลยไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้เคลียร์ของไว้นะโอ้โหอันนี้ก็หนักเลย ไปอันสุดท้ายเปิดรัวๆเลยครับ โอ้เจ๊งแบบ โคตรจุกเลยนะครับผมเรียกว่าโคตรจุกเลยนะหายไปประมาณ300 หน่อยๆนะครับก็300โอ้โหจุกเลย มาเล่น E ให้ดูแล้วกันดีกว่า ช่างมันนะครับผม ถือว่า โชคไม่ดีมากๆนะครับเรียกว่ามากๆแล้วกันนะ ก็ใส่เป็นนี่แทนแล้วกันนะครับปุ๊บ3ทีเลยนะเป็นไงล่ะ คู่ฮาโลวีน อ๋อผมต้องใส่ฉายานี้นะครับโทษที ได้เป็น 9,500 เลย ไปเล่นเป็น PVP ดีกว่าเดี๋ยวผมกลับเท้าแป๊บนึงนะครับเพราะต้องไปรับ quest วัวผมลงยังวะ เดี๋ยวนี้ผมมาสะสมวัวแล้วนะครับผมแม่ง ได้กี่อันแล้วอวดเดี๋ยวมาอวด นี่นะ กล่องนมกล่องนม16กันนะครับผมโอ้โห ลงวันหนึ่งลืมวันหนึ่งนะครับแม่ง รับ quest ก่อน เล่น PVP ให้ดู เอ้ยมันไม่ bug ก็นี่หว่า ผมต้องกดไอ้นี่นะ มันแก้ bug ออกแล้วนะครับตอนแรกมัน bug ยังไงนี่อยู่เลย ฟึบ อยู่ไหนวะ ส่งของ นี่นะครับเปิดแม่งให้หมดเลย ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวของเดี๋ยวมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับใช้เล่นๆแบบ ไม่ได้ก็ไปแจกลูกค้านะ ขอแล้วแต่ลมอีกทีนึงนะครับผมเนื่องจากขาดทุนแล้วให้ตามใจนิดนึง <laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับผมที่เปิดมาก็เห็นอยู่ ก็นี่นะเล่นตามนี้เลย ก็พอไหวนะครับ 3,000 กว่าๆก็ไม่ได้ย่ำไม่ได้แย่อะไร ไม่รู้มาให้เขาฆ่าหรือมาโดนเขาฆ่านะครับผม โอ้โหแม่งเล่นมาถึงที่ไป ป้าบมันไม่อยู่นะครับเอาคนอยู่ดีกว่า โอ้ย อย่าทำผม เดี๋ยวของมาแล้วนะผมเก็บของก่อนแล้วกัน คนนี้เหมือนจะไม่ค่อยบวกนะครับ เล่นย่อยยากกว่า มาแล้วนะครับมาแล้วนั่นจะดูแล้ว เล่นยากนะครับมันมีแต่คนหนีมันไม่มีคนในนี่เลย อ้าวมาแล้วโดนแน่นอน โอ้โห ไม่รู้นะครับอีไม่โดน อ้าวชิบหายโดนไปเลย เดี๋ยวใหม่นะครับโอ้โห ลืมไปปกติมันเป็นอีซูโม่นะเวลามา PVP เอา โอ้โดนสวนอีก กากไปเลยนะครับ อะไรเนี่ย แสงโอเวอร์นะครับเมื่อกี้ นี่นะครับปุ้ม โอ้โห ชิบหายนะครับ โอ้ยชิบหายโดนลาดนะ แม่งมันยิงช้ากว่านะครับ อ้าวโดนเขายิงเฉยเลย โอ้โห เขาอีแน่นอนอ้าวไม่อีเว้ย นี่หลบดีนะ โดนไปเลยฟบฟบ ปุ้มเอ้าไม่โดนนะครับ ต่อเวลาไปแล้วกันนะผม เล่นยากนะครับ อีนี้เล่นยากนะเหมือนธงเลยนะครับผมแต่มัน ผมแบบว่าไม่ค่อยชอบด้วยแหละมันก็เลยทำให้ดูยากกว่า นี่นะปุ่ม เฮ้ยชิบหายแล้ว โยนไปก่อนนะครับ <laughs> ก็ยากพอสมควรนะครับยากอยู่ถือว่ายาก แต่มันใส่แล้วมันเท่กว่าธงอ่ะผมว่า status มันก็สุ่มด้วย ก็ได้ทั้งแบบว่าถ้าหา status ดีๆแบบว่าสายก็โอเคอยู่นะครับก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่อะไรแต่กล่องมันแพงหัวกล่องมัน 2,000 เลย หรือว่ามันแลกอันนี้ก็10 กว่าบาทเหมือนกัน แต่ถ้ารอถุงเท้าถูกก็อาจจะประมาณโซน10ต้นๆนะครับหรือว่า M มันถูกอีกก็ น่าจะประมาณนั้น ส่วนลงดันให้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน จะได้แบบว่าเป็นทางเลือกแบบหลายๆคน ซึ่งเพราะ ถ้าไปลงแบบวอลผมไม่รู้ว่ามัน E โดนไหมหรือว่ายังไงนะครับ ก็จะเอาบัตรดันสักครู่นึง อยู่นี่นะครับเอาเป็นใบเดียวพอนะเดี๋ยวเล่นให้ดูตอนมันมีดันใหม่มาด้วยนะครับแต่ผมลงไม่ไหวผมก็ เป็นดันซับเวย์แบบระดับยากนะครับซึ่งเวล 4-5 บวกมาลงกันได้ก็เล่นไปแล้ว ก็มาลองกันเองนะครับผมอาจจะมีให้ลองในคลิปอื่นๆนะครับแต่ต้องหาพวกนะครับ ชวนพวกมาด้วยกันแล้วกันนะครับให้มาดู ไม่รู้แม่งจะไปไหมมันดิ้นทำไมก็ไม่รู้ครับ ลงไหม แค่นั้นนะครับ ปุ๊บ ไม่รู้มันมาแย่งอีหรือเปล่า ฟ้าป้าบโอ้โหไม่โดนนะครับเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะถือว่าไม่ค่อยดีนะต้องมีคนแบบล่อเช่นเคยนะครับ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี เป็นท่าเหวี่ยงนะครับจะต้องหลบ เนี่ยอุบแต่ก็ไกลอยู่นะครับแต่ไม่ กว้างกว่าแบบกว้างกว่าธงอะ คือเป็นทางเลือกใหม่ได้เลยอันเนี้ย ไม่ถือว่าแย่นะครับ โชคดีนะที่ได้มา <laughs> ได้เอามาเล่นให้ดูแต่วันเดียวนะครับผมเล่น ยังไม่หายเบื่อเลยแม่งก็ไอ้นี่ละ ก็หมดละ เนี่ยแต่ตัวนี้น่าจะยิงโดนแบบเต็มๆนะครับปุ๊บ หมดไหมอ๋อไม่โดนหมดนะ เหลือตัวหนึ่ง ไอ้นี่ก็ยืนดูดสบายนะครับผมชิวๆอะ ป้าบ โอ้โหเหลือตัวหนึ่ง เอ้าเฮ้ยอย่าใจเย็น ไอ้นี่เหมือนไม่อยู่นะครับ แป๊บหนึ่งกดมานาก่อนเลย ปบกะไม่ถูกนะครับโหโดนนิดเดียว เรียบร้อยนะ ผมไม่รู้จะโม้อะไรนะ ผมว่ามันดีอยู่นะครับผมจะดีสำหรับบางด่านเฉยๆบางด่านก็คือต้องตีเอง ซึ่งไม่ค่อย work กับการลงดันเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับทุกด่านนะ เพราะถ้าเป็นลิงหรือว่าเป็นอะไรพวกเนี้ยก็จะโอเคกว่า ลิง magic อะไรไรเดอร์ ขนาด dark ผมยังว่าก็ดีกว่านะครับ แต่อันนี้มันหมู่กว่า dark เฉยๆ มันต้องมีแบบมีพวกล่ออะไรประมาณนี้ ป้าบแต่ถ้าบอสน่าจะอีทีเดียวตายนะ เพราะของผมช่วงนี้โหดอยู่นะครับ หยุดเรียกว่าโหดอยู่ เรียกว่าลงสบายลงสบาย แต่มันวอลไม่ได้นะครับ นี่มันก็4 ทุ่มกว่าๆแล้ว ก็น่าจะได้ลงคลิปประมาณ5 ทุ่ม ไม่นั้นก็4 ทุ่มปลายๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอเช็ครออะไรก่อน แต่ไวสุดก็4 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าไวสุดจริงๆ อ้าวโดน ปุ่ม ปุ่ม โอ้โห ไม่โดนครับ <laughs> โยนมั่วแล้วผลักแรงไว้แล้วก็ไปอี <laughs> อันนี้อีเล่นๆนะครับ คือกด E อย่างเดียว แต่ถ้ากาดจริงๆก็นี่นะ ประมาณเนี้ย เอาไม่โดนเว้ย อ๋อ มันหมุนหายนั่นนะครับ โห แม่งอีเล่น แม่งอีไปเรียบร้อยแล้ว ของผมมันเต็มได้ไงวะ อะไรมาบ้างเนี่ย ใช้เวลาโอ้2 นาทีกว่านะครับผม นานมากเลยนะ ปกติมันจะนาทีกว่าๆ มันไม่ถึง2อ่ะ ของมันเต็มนะ ปล่อยแม่งไว้ผม มาลงให้ดูเฉยๆอะ ผมก็ ไม่รู้เก็บไปไหม เก็บไปก็ลบอยู่ดีนะครับ ก็ไปต่อเลย ไม่รู้มันจะ E ทันป่ะ แต่ลองดูนะครับ โห 4 ตัวด้วย โคตรลำบาก ว่าแล้วทำไมเงียบๆผมลืมเปิดเสียงนะครับ ขออภัยด้วย สำหรับบางท่านที่ชอบฟังเสียงเกมนะ ถึงนะครับ ถ้ากด E พอดีได้อยู่ ได้พอดีเลย ก็มันก็เหมือนธงโปรตุเกสนะครับ แต่มันได้ status ดีกว่า อะไรประมาณนี้ดีกว่า เป็นทางเลือกได้คนทำของอีก สำหรับคนที่สุ่มปีกไอเนี่ยไม่ได้อะ ไม่ได้แบบ status ดีๆนะครับ ปีกไอนี่ Angel Wing อันนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลย ก็ ต้องมาถ้าสุ่มเองก็คงจะเห็นแบบผมแล้วนะ เป็นตัวอย่าง แต่ถ้าดวงดีจริงก็ อันเดียวมันก็ได้นะครับ คนดวงดีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ขนาดนั้นหรอก ก็ ออกตี้นะครับ แล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือเคลียร์ไปทุกอย่างแล้ว ยังไงก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวย่อยนี้ให้ดูเดี๋ยว ช่วงย่อย นี่ ย่อยนี่ มีใบบวกนะครับ มีใบบวก จะย่อย ย่อยหน้าอ้วนนะ หน้าผสมนะครับ เราจะมาดูกันว่าผสมมันจะย่อย ได้หรือไม่ แสดงว่าใบนี้กากสุดนะครับ โบเกน ปั๊บ ปุ๊บ บวกติดด้วยนะ 75% ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร 55 ใช้หมดนะครับ ถ้ามันบวกติด โอ้โห บวก1เลย อันนี้คือขุดมาได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยตึกดำบรรพ์ เราก็จะมาทำเป็นบวก6ปุ๊บ แล้วก็ไปนี่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่น่าจะทำเพิ่มก็น่าจะย่อยโชว์นะครับ 60 70 เอา 60 ก่อนแล้วกันนะครับ เรียงตามขึ้นไป มาแล้ว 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 โอ้โห นี่ 50% เอง ติดไหมนะ มันติดไหมนะ มันติดไหมนะ นี่นะครับ ก็ มาแล้ว มาแล้ว ปาบ ติดนะครับผมก็ใช้ใบนี้อีก2ที แต่ทีแรกไม่ติดนะ ถ้าติดนะครับเป็นนี่ เราจะมาดูกัน อันนี้พิเศษนะครับทำให้ท่านผู้ชมดู เป็นของขวัญวันคริสต์มาส มันย่อยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวถ้าย่อยไม่ได้อับอายเลยนะ นี่นะครับ ย่อยได้นะ เราจะมาดูกันว่าหน้าผสมนะครับผม บวก6จะให้อะไรคุณบ้าง จะมีอะไรดีๆให้คุณบ้างไหม regen นะครับ อันนี้เป็นระดับ regen โชว์ก่อน บวกเลือดด้วยนะ ไอ้หน้าเลือด เอาของเข้ามา <laughs> ได้ตามนี้นะครับผม ก็คือเปิดช่องน้อยมากเลยนะ ถือว่าน้อยมากใน regen ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ หนังแลรับกัน ปล่อยแม่งไว้นะครับ เจ๊งนะ ทำหาอะไรก็เจ๊งนะครับ ไม่ได้ของลืมไปนะ เพราะมันไม่ใช่ skill นะครับ มันไม่ได้ย่อยวิญญาณพวกอันทัศก็ทำให้ดูขำๆ แต่ไม่ค่อยขำนะครับ ถ้าหลังคลิปจบก็จุกนะครับ จุก ก็อาจจะเงียบสักพักนึง ก็ อาจจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่จะมาแลกทูลหรือว่าอะไร คือมาติดต่อในเกมนะครับผม เพราะราคามันอัปเดตขึ้นลงทุกวัน แล้วแต่เกม แล้วแต่สถานการณ์ของในเกมนะครับ ก็บอกไม่ได้ว่าวันนี้เท่าไหร่ วันนั้นเท่าไหร่ M จะขึ้นไหม M จะยังไงนะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญขนาดนั้น ไม่นั้นผมคงไม่ขาดทุนหรอกนะ เวลาทำอะไรก็คือสบายไปแล้ว แม่งรวยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือยังเป็นยาจกอยู่นะครับผม ก็วันๆก็ขายไป ขายออกวันละ100-200 M ก็รอดตายนะครับผม ก็พอมีข้าวกินแล้วนะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ติดตามมาตลอด ยังไงก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับผม ก็อาจมีเลทบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วย เพราะอันนี้มันไม่อัปเดตจริงๆนะครับ ก็ถ้าคนเล่นจริงๆก็จะเซ็งๆอยู่ เพราะมันแบบว่า patch มันก็ไม่อัพเซิร์ฟก็ไม่ปิด โอ้เซ็งนะครับ อันนี้ก็อัพแล้วนะ ก็กลับมาเล่นกันได้นะครับผม มีของให้สุ่ม มีอะไรมากมาย เรื่องให้เสียตังค์เยอะแยะนะครับผม ถ้าคุณพร้อมจะเสียตังค์แล้วก็มาซื้อแม่งเลย แค่นั้นแหละ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ